สุขภาพดีแน่ แค่ใส่ใจ ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณนะคะ ฟังโปรบีเลยค่ะ สำหรับท่านที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ เอ่อ แน่นอนค่ะว่าเชื้อ virus ตัวนี้เนี่ยมันจะเข้าไปทำร้ายนะคะ ทำลายภูมิคุ้มกันของเราที่เรียกว่า cd4 นะคะ ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราตกค่ะ แล้วเราก็เลยจะอ่อนแอลงนะคะ ที่แรกที่เชื้อโรคนะคะ จะโจมตีเราแล้วเราอ่อนแอนี่ก็คือผิวพรรณเลยค่ะ อาการของโรคแทรกซ้อนเริ่มต้นเนี่ยนะคะ ก็คือดูข้อหนึ่งเลยนะคะ ผิวหนังเนี่ยจะเป็นเริม เป็นงูสวัดได้ มีเชื้อรานะคะ มีผื่นแพ้ กลากเกลื้อน หรือก็มีแผลเรื้อรังได้ เนื่องจากว่า cd4 เนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันของเราที่จะคอยเป็นทหารนะคะ ป้องกันไม่ให้ร่างกายเราเจ็บป่วยเมื่อมีเชื้อโรคเข้ามา แต่ virus เอช ไอ วี ค่ะ เขาเข้ามาเนี่ย เขามาโจมตีตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราตก แล้วผิวหนังเนี่ยเป็นปราการแรกเลยค่ะ ที่จะรับมือกับเชื้อโรคนะคะ ดูได้จากนี่เลยค่ะ ดูข้อเจ็ดนะคะ เขาบอกว่าความจริงของร่างกายที่คุณอาจไม่เคยรู้ ดูข้อเจ็ดเขาบอกว่าทุกตารางนิ้วนะคะ ของผิวหนังของเราเนี่ยมีแบคทีเรียอยู่เป็นจำนวนมากจนน่าตกใจนะ เขาบอกว่าประมาณ สามสิบสอง ล้านตัวทีเดียว ที่อยู่ตามผิวหนังเรานะคะ และมันก็พร้อมที่จะทำให้คุณป่วยได้อย่างง่ายดายต่างประเทศนะ เขาก็บอกเลยว่าอย่างแรกนะคะ most commonly affected คือเขาบอกว่ามันเป็นที่แรกเลยนะคะ เอ่อ ปกติเลยแหละที่จะถูกโจมตีที่ผิวหนัง เพราะว่า skin เนี่ยเป็น immune organ มันเป็น มันเป็นปราการแรกนะคะ มันเป็นอวัยวะแรกที่จะเจอเชื้อโรคนั่นเองนะคะ แล้วมันก็ inflammatory ก็คือมันก็อักเสบนะคะ มันจะเป็นอักเสบได้แต่ว่า non infection คือมันไม่ติดเชื้อ คือมันดูอักเสบนะ มันบวมๆแดงๆได้แต่ว่ามันไม่ติดเชื้อ เพราะว่ามันเกิดจากที่เรามีภูมิคุ้มกันตกนั่นเองนะคะ และนี่คือที่บีได้รับคำ เอ่อ คำถามมากๆเลยนะคะ บีก็จะมีลูกค้านะคะ มีผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยเข้ามาสอบถามมากเลยว่า เอ๊ะ เป็นผื่นแบบนี้ใช่ไหม เป็นผื่นแบบนั้นใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเม็ดแบบนี้หรือเปล่า คือบีมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่บีคุยเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังนะคะ แล้วก็การติดเชื้อ การเป็น เอ่อ รูปแบบต่างๆของโรคที่ผิวหนังนะคะ บีมีอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวบีแปะไว้ให้ข้างล่างนะคะ เข้าไปดูอีกคลิปหนึ่งของบีได้ มันก็จะมีต่างๆเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นผื่นคันเป็นตุ่มนะเป็นน้ำเป็น นูนขึ้นมาหรือผิวเรียบก็มีขอบก็มีบุ๋มตรงกลางก็มีนะคะแผลก็เป็นเป็นหายหายนะเป็นผื่นแดงเป็นเป็นเริมเป็น แผลพุด้วยนะคะแล้วบีก็มีรูปในสไลด์นั้นละถ้าไงสนใจเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดเรื่องว่ามีเม็ดแบบไหนบ้างนี่ก็เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ อ่าคราวนี้ก็เลยมีเทคนิคมาเลยค่ะเทคนิคว่าสามเทคนิคนะคะที่ทำให้ผู้ติดเชื้อ เอชไอ วี เนี่ยนะคะสามารถที่จะมีผิวดีนะคะผิวสวยมีออร่าได้นะคะอย่างแรกเลยนอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะอย่างต่ำก็ เจ็ดแปด ชั่วโมงเลยค่ะตอนระหว่างที่เรานอนหลับนะคะภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะซ่อมแซมร่างกายแล้วก็ฮอร์โมนต่างๆทำงานนะมีการเคลียร์ดีท็อกซ์ล้างพิษนะคะเหมือนมีทหารกะกลางคืนนะคะเข้ามาทำงานแล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะสร้างภูมิต้านทานตอนที่เราหลับนี่แหละค่ะยิ่งหลับได้นานหลับลึกนะคะภูมิคุ้มกันเราก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ เทคนิคที่สองนะคะ เทคนิคที่สองก็คือ คุณควรจะต้องทานยาต้านสม่ำเสมอให้ตรงเวลาทุกวันค่ะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่ายาต้านไวรัสนี่นะคะมันจะอยู่ในตัวเราเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องทานเม็ดใหม่เพื่อให้ตัวยาเนี่ยวนอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยสม่ำเสมอนะคะ ยาต้านไวรัสเนี่ยมันจะช่วย เขาเรียกว่าอะไร ควบคุมนะไม่ให้ไวรัสเนี่ยมันแตกตัวออกไม่ให้มันเพิ่มจำนวนนะคะ แล้วตัวเก่าเนี่ยมันก็อาจจะมีตายไปด้วยเพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วเนี่ยนะคะไวรัสเนี่ยมันก็อาจจะต่ำลงต่ำลงจนถึงขั้น undetectable undetectable ก็คือไม่พบไม่พบไวรัส ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยไม่ไม่ไม่ส่งต่อนะคะคือมันก็จะไม่แพร่เชื้อไปให้ใครนะคะก็จะมีชีวิตเหมือนเป็นปกติได้เลยนะคะถ้าเกิดคุณทานยาต้านนี้สม่ำเสมอ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆค่ะการที่คุณดื่มน้ำนะคะก็จะให้ความชุ่มชื้นของผิวหนังนะคะผิวเราเนี่ยก็จะสวยสดใสได้ อ่าแล้วมันคู่กันได้ยังไงก็คือมันคู่กันก็คือพอคุณทานยาต้านนะคะจนไวรัสเนี่ยนะคะต่ำมากๆนะคะก็ทำให้ cd4 ของคุณเนี่ยแข็งแรงนะ cd4 ของคุณก็เจริญเติบโตเพิ่มจำนวนแล้วก็ช่วยป้องกันเชื้อโรคต่างๆไม่ให้มาทำร้ายเราง่ายๆไงคะเราก็จะได้รอดพ้นต่อการทำลายล้าง ทำลาย แอทแทก นะจากเชื้อโรคที่ผิวหนังเราค่ะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยการดื่มน้ำมากๆด้วยนะคะ โอเค นี่คือเทคนิคที่สองนะคะ แล้วก็เทคนิคที่สามค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยใหม่เลยค่ะ เป็นการทานสารอาหารคุณภาพสูงแบบเจลค่ะ สารอาหารแบบเจลนี้นะคะ มีการคิดค้นเป็นนวัตกรรมใหม่เมื่อ สิบ กว่าปีมานี้เองนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยว่าดูดซึมเร็วมากกว่าเม็ดผงน้ำเนี่ยถึง ห้า เท่า แล้วก็นำเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยกว่า สิบเอ็ด ปีนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้ว แล้วก็มีผลลัพธ์ดีๆมากมายเลยค่ะ เจลที่แนะนำเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะคะ ที่จะแนะนำเพื่อให้ทานแล้วผิวสวยนะคะ ตัวแรกก็คือตัวที่ชื่อว่าอูมิสีเขียว ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีงานวิจัยมากมายนะคะ มันช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน เพิ่ม cd4 ให้เรานั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ย อูมิเนี่ยมีสารสกัดที่ชื่อ Fucoidan นะคะ Fucoidan เนี่ยนะคะ Fucoidan ตัวนี้ค่ะ Fucoidan ตัวนี้นะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ จากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลน้ำลึกนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยมากมายเลยนะคะ ว่ามันช่วยเพิ่มสเต็มเซลล์ ช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกัน เพิ่มเม็ดเลือดขาวให้เราค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ คือ เอ็กโซ ตัว เอ็กโซ เนี่ยนะคะ สีม่วงเนี่ยก็คือเป็นสารสกัดจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ และตระกูลหายากต่างๆนะคะ สิบเจ็ด ชนิดทั่วโลก ก็จะมี antioxidant มากมายเป็นพันๆชนิดเลยนะคะ ที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระการอักเสบต่างๆในร่างกายเราค่ะ นี่คืองานวิจัยนะคะ งานวิจัยที่ใน PubMed นะคะ เดี๋ยวบีบอกเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์นี่จะชื่อ ดับเบิลยู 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 PubMed P U B M E D dot O R G เว็บไซต์นี้นะคะ จะเป็นเว็บไซต์ทางการแพทย์นะคะ ที่มีงานวิจัยมากมายเลยค่ะ ถ้าคุณ search ในเว็บนี้นะคะ คำว่า Fucoidan เมื่อกี้นะคะ F U C O I D A N คุณจะพบงานวิจัยว่า Fucoidan เนี่ยมันช่วยเอ่อเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพในร่างกายเราเยอะมากเลย รวมไปถึงผู้ที่ติดเชื้อ เอชไอวี นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ช่วยเพิ่ม cd4 ค่ะ วันนี้มาดูผลนะคะ ที่มีการทานอูมินะคะ ในผู้ป่วย เอชไอวี นะ ผู้ติดเชื้อ เอชไอวี แล้วทานอูมินะคะ นี่คือผลเลือดเลยนะคะ บีให้ดู นี่ก็ทานตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองห้าห้าหก นะคะ เริ่มทานจะมี cd4 เขา cd4 เขาเริ่มจากที่ สามร้อยแปดสิบแปด นะคะ พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าเจ็ด เห็นไหมคะ เริ่มทานกรกฎาพอมกราก็หกเดือนนะคะ ก็ได้ขึ้นมา สี่ร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนะคะ และ พอถึงมกราอีกปีหนึ่งนะคะ สองห้าห้าแปด เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อยยี่สิบ แล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือ cd4 เพิ่มขึ้นมาตลอดเลยนะคะ จากการที่ได้ทาน อูมินะคะ เขาบอกว่าทำให้ไม่คันนะ ผิวพรรณดีสดชื่น ร่างกายแข็งแรงนะคะ อันนี้สำหรับผู้ที่ติดเชื้อ เอชไอวี ท่านแรก อ่า นี่คือผลของอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาจะแพ้ง่ายมากนะคะ แล้วเขาทำงานในโรงงานนะ ก็ มีสารเคมีอะไรต่างๆเนี่ยนะ เขาก็จะแพ้ง่าย ผื่นแดงขึ้นเลยเห็นไหมคะ แพ้ฝุ่นนะ แพ้ฝุ่นโรงงานนะคะ แขนขึ้นเม็ดแบบนี้เลยนะ หลังจากที่ทานอูมิไป สิบ วันนะคะ ผิวก็ จางลงแบบนี้เลยนะคะ โอเค นี่ก็คือผลของการที่ได้ทานอูมิแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ มาอีกท่านหนึ่งค่ะ ท่านนี้เป็นงูสวัสด์นะ งูสวัสด์ก็คือแน่นอนค่ะ เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ที่ มันอยู่ มันจะทำให้ขึ้นมาที่ผิวหนังได้ ถ้าเกิดภูมิคุ้มกันของเราในช่วงนั้นตกนะคะ พอคนนี้เนี่ยก็บอกว่าเขาทานวันละสามซองเลย สะเก็ดหลุดดีขึ้นในสองวันเลยนะคะ เขาหายปวดนะคะ แล้วก็ผิวเขาก็ดีขึ้น สะเก็ดหลุดไม่ปวดแล้วนะคะ อ่า อันนี้อีกท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ปกติแล้วเนี่ยผิวเนี่ยมีสิวเหมือนมีสิวนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนน้ำเหลืองเสียนะคะ เป็นผิวเป็นแผลอักเสบอะไรแบบเนี้ย พอทานอูมิแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผิวดีมากค่ะ มีน้ำมีนวลจากที่เคยผิวแห้งแล้วก็มีสิวมีน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ แผลแห้งเร็วมากค่ะ เขาก็บอกว่าแผลแห้งเร็วมากค่ะ โอเค สำหรับนี้ท่านนี้นะคะก็คือท่านเขาบอกว่าเขาเนี่ยตอนแรกที่เขาทานนะมี cd4 แค่ เจ็ดสิบแปด เองก่อนทานนะคะมี cd4 เจ็ดสิบแปด เองโอ้โหน้อยมากเลยนะคะ แล้วก็เขาทานเนี่ยตอนนี้ปรากฏว่ารู้สึกไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็แข็งแรงขึ้นไม่คันแล้ว ว่ะหายเหนื่อยหายคันผิวพรรณดูปกติแล้วก็แข็งแรงขึ้นนี่ก็ดีใจกับเขาโอเค อันนี้ก็มาดูตัวค่ะที่จะช่วยให้ผิวพรรณดีนะคะ ก็คือ เอ็กโซ นั่นเองที่บอกว่าสกัดจากผลไม้หายากตระกูลเบอร์รี่ สิบเจ็ด ชนิดนะคะ นี่ก็มีต่างๆมากมายมีอะไรบ้าง มีบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ เครนเบอร์รี่นะ มี dark grape elderberry Acai berry นะคะ โอ้ มี jackfruit มี mangosteen มี sea buckthorn มีต่างๆเยอะนะคะ เหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นสารที่มีสารอนุมูลต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก แล้วก็จะช่วยต้านการอักเสบในร่างกายของเรา แล้วก็ช่วยชะลอวัย ช่วยให้นอนหลับลึกนอนหลับสบาย ผิวพรรณผ่องใสนะคะ นี่จะกี่ปีผ่านไปผิวก็ยังสวย เพราะว่าได้ผลไม้ได้สารสกัดจากผลไม้ สิบเจ็ด ชนิดทั่วโลกค่ะ ดูน้องท่านนี้นะคะ น้องกรณ์นะคะ น้องกรณ์เนี่ยเมื่อก่อนนี้นะคะ จะมีผิวที่ไม่สวยเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แต่พอทานไป สาม เดือนค่ะ ผิวผ่องอย่างนี้เลยค่ะ นี่ นี่ทาน เอ็กโซ นะคะ ผิวผ่องอย่างนี้เลย ทานไปทั้งหมด สาม เดือนครับผมนะคะ ก็ทำให้น้องเนี่ยนะคะ มีผิวสวย ไม่มี ไม่รู้สึกมีปมด้อยแล้วนะคะ หน้าสวยเลย อ่า ท่านนี้คือคุณโจนะคะ คุณโจนี่ก็ก่อนหน้านั้นก็ผิวหมองคล้ำนะคะ แล้วก็มีสิวเหมือนกัน พอทาน เอ็กโซ นะคะ กับอูมิด้วยนะคะ ก็ผิวใสเลยนะคะ มาถึงคุณป้าท่านนี้ค่ะ คุณป้าท่านนี้เนี่ยจริงๆแล้วท่านก็มีโรคเสื่อมโรคประจำตัวหลายๆเรื่องนะคะ ท่านก็ทานอูมินะคะ แล้วก็ทาน เอ็กโซ ด้วยนะคะ มีอูมิ มี เอ็กโซ นะคะ ดู ดูว่าท่านเปล่งปลั่งขึ้นเลยเห็นไหมคะ ผิวสวยเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลทานข้าวได้นะคะ ลูกหลานก็ดีใจนะคะ อ่า มาอีกท่านหนึ่งค่ะ ท่านนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะที่รูปเนี่ยเป็นผู้หญิงก็จริง แต่ว่าที่เขียนคุยกันเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะ เขาบอกว่าเอ๊ะ เอ็กโซ นี่มันช่วยเรื่องผิวขาวด้วยปะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าขณะ เอ่อ ทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ต้องทาครีมนะ แต่ก็หน้าใสขึ้นนะคะ หน้าใสขึ้นแล้ว หน้าใสขึ้นเลย โอเค อันนี้คือ บีเองนะคะ บีเองก็ทานปกติเนี่ย บีก็ทานเจลตัวนี้นะ เอ็กโซ อูมิ อะไรเนี่ยนะคะ มา สิบเอ็ด ปีแล้ว นี่ก็เพื่อนๆนะคะ คนลูกค้านะคะ ที่เขาทานเจลแล้วก็ส่งรูปมาให้บีดูนะคะ ทานอูมิกัน ทาน เอ็กโซ กันนะคะ คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่ทานแล้วผิวสวย ใครๆก็อยากจะผิวสวยค่ะ แล้วความที่ทานง่ายนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ ทานได้ทั้งเด็ก ทานได้ทั้งผู้ใหญ่ค่ะ เด็กๆก็ทานได้เช่นเดียวกัน เพิ่มภูมิต้านทานนะคะ ให้แข็งแรง แล้วก็คุณแม่ผิวสวย คุณลูกก็แข็งแรงนะคะ ไม่ป่วยง่าย โอเค กันนี้ก็มาแจ้งราคากันเลยนะคะเอ่อ อันนี้เป็นสารอาหารที่คุณภาพสูงมากนะคะ นำเข้าจากอเมริกาเนี่ยมา สิบ กว่าปีได้มี มีออยอรับรองถูกต้องนะคะ เอ่อไม่แถมบำรุงตับไตด้วย ผู้ที่ทานยาต้านในระยะเวลายาวนานเนี่ยนะคะ ก็จะมีผลกับไตด้วย เนื่องจากมันเป็นสารเคมีนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยเพิ่ม cd4 แล้ว ยังช่วยบำรุงตับไตให้ด้วย มีงานวิจัยเยอะใน PubMed เลยค่ะ ไปเปิดดูได้นะคะ ก็จะเป็นกล่องนะคะ กล่องลักษณะนี้นะคะ กล่องหนึ่งเนี่ยจะบรรจุนะคะ สาม มีอย่างนี้ มีเป็นซองๆแบบนี้นะคะ ซองแบบนี้ มี สามสิบ ซองค่ะ ทานวันละหนึ่งซองนะคะ ทานวันละหนึ่งซองก็ทานได้หนึ่งเดือนค่ะ อันนี้คือหนึ่งกล่องนะคะ เอ่อ ข้างกล่องนี้จะไม่ได้มีเขียนนะคะ ว่าสำหรับผู้ป่วย เอชไอวี หรืออะไรนะคะ เป็นสารอาหารบำรุงสุขภาพปกตินะคะ ใครๆก็ทานได้ค่ะ นี่คืออูมินะคะ กล่องหนึ่งมี สามสิบ ซอง ราคาโอนเข้าบัญชีนะคะ คือ สามพันห้าร้อย แล้วก็เก็บปลายทางเพิ่มอีก หนึ่งร้อย ค่ะ คือ สามพันหกร้อย ส่วน เอ็กโซ นะคะ เอ็กโซ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ เอ็กโซ นะคะ ในกล่องก็จะมีแบบนี้ อ่า เป็นซองอย่างนี้นะคะ ทานง่ายค่ะ แค่เด็ดจุกแล้วก็ดูดนะคะ ในนี้ก็จะมี สามสิบ ซองเช่นเดียวกันนะ เอ็กโซ ราคาข้างกล่องเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย สี่พัน นะคะ อันนี้ สี่พัน นะคะ ราคามี สี่พัน นะ ราคาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ ก็โอนเข้าบัญชี สามพันหนึ่งร้อย แล้วก็เก็บปลายทางเพิ่มอีก หนึ่งร้อย เป็น สามพันสองร้อย นะคะ โปรโมชั่นพิเศษค่ะ โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ คู่นี้นะคะ หนึ่งเดือนนี้นะคะ ผิวพรรณจะเปล่งปลั่งสดใสสวยงามนะคะ นอนหลับสบายนะคะ สดชื่นแจ่มใสเนี่ย จากราคาปกตินะคะ จากราคาปกติเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทนะ จากราคาปกติตอนนี้ลดเหลือนะคะ โปรโมชั่นพิเศษเนี่ย เซตนี้นะคะ สองกล่องนี้เหลือ หกพันห้าร้อย บาท แบบโอนนะคะ แล้วก็เก็บปลายทาง หกพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ คุณก็จะได้ อย่างละกล่องนะคะ แบบนี้นะคะ อย่างละกล่องทานได้ หนึ่ง เดือนนะคะ ให้ cd4 เพิ่มนะคะ นอนหลับสบาย ผิวพรรณผ่องใส สวยสดใสนะคะ แก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับผิวพรรณทั้งหมดเลย โอเค ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์บีมาได้นะคะ ที่ Line ไอ ดี แอด แอดตัวแอดนะคะ แล้วก็ gelhappy หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้านี้ได้เลยนะคะ สแกนก็จะเป็น ไลน์ของ B แล้วก็ส่งสติกเกอร์ทัก B มาเลยค่ะ แล้วก็ ก็ปรึกษาหารือกันได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ บียินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆนะคะ มี cd4 เพิ่มนะคะ แล้วก็ผิวพรรณผ่องใสค่ะ โอเค ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีนด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย